คนไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนอง
และอีฝันน่ะ
คิดไม่อะไร อะไรใครเข้าฝันอะไรไม่มี ขออนุญาตเก็บพระเจ้าค่ะ25นี้ก็หม่อมเดี๋ยวก็หม่อมให้เป็นการส่วนตัวให้ก็หม่อมให้พระองค์100,000
ให้100,000เลย
เอาไปตั้งตัวกัน
ขอบใจมาก
แต่ก็หม่อมขออย่างเดียว
ขอเลย
ในห้องหอก็หม่อมขอจัดกลุ่มปิดได้ไหมพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมถล่มทลายแน่เลยพระองค์ท่าน ต่ำๆต้องมี 4-5 ล้านไหมค่ะ
อย่าเลย
ฮะ
อย่าเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนดูว่าไม่คุ้ม มันจบไว้
โอ้ย ก็ผมมียาดีเอาไหมล่ะ
อย่าดีอ่ะ
เวลาก็หม่อมมีอะไรกับเมื่อก่อนมีแฟนมีกับแฟนนะเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะเราเอาตังค์มาซื้อเลยซื้อยามา
เออ เออ
ชั่วโมงหนึ่งเต็ม
โอ้ยอึดเหรอ
ๆถอดกางเกงอะ ตาลาย เดี๋ยวก็หม่อมยกให้ไม่ได้ค่ะก็หม่อมทำไม่เป็นก็หม่อมพูดค่ะทำไม่เป็นไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลย
ใช่
ไร้ขวัญท้องได้ไง
เห็นมันบอกว่ามันเดินสะดุดแล้วก็โดนปลายดาบนี่มั้ง
เอาเลย
ก็เลยท้องกับปลายดาบนี่แหละก็หม่อมหัวอยู่ไหนหัว ขอบใจมาก
ฝากด้วยนะ
วันโยนดอกไม้โยนมาใกล้ๆพี่นะรู้ป่ะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ได้เดี๋ยวพี่เอาไปขายต่อ คนไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนอง
และอีฝันน่ะ
คิดไม่อะไร อะไรใครเข้าฝันอะไรไม่มี ขออนุญาตเก็บพระเจ้าค่ะ25นี้ก็หม่อมเดี๋ยวก็หม่อมให้เป็นการส่วนตัวให้ก็หม่อมให้พระองค์100,000
ให้100,000เลย
เอาไปตั้งตัวกัน
ขอบใจมาก
แต่ก็หม่อมขออย่างเดียว
ขอเลย
ในห้องหอก็หม่อมขอจัดกลุ่มปิดได้ไหมพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมถล่มทลายแน่เลยพระองค์ท่าน ต่ำๆต้องมี 4-5 ล้านไหมค่ะ
อย่าเลย
ฮะ
อย่าเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนดูว่าไม่คุ้ม มันจบไว้
โอ้ย ก็ผมมียาดีเอาไหมล่ะ
อย่าดีอ่ะ
เวลาก็หม่อมมีอะไรกับเมื่อก่อนมีแฟนมีกับแฟนนะเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะเราเอาตังค์มาซื้อเลยซื้อยามา
เออ เออ
ชั่วโมงหนึ่งเต็ม
โอ้ยอึดเหรอ
ๆถอดกางเกงอะ ตาลาย เดี๋ยวก็หม่อมยกให้ไม่ได้ค่ะก็หม่อมทำไม่เป็นก็หม่อมพูดค่ะทำไม่เป็นไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลย
ใช่
ไร้ขวัญท้องได้ไง
เห็นมันบอกว่ามันเดินสะดุดแล้วก็โดนปลายดาบนี่มั้ง
เอาเลย
ก็เลยท้องกับปลายดาบนี่แหละก็หม่อมหัวอยู่ไหนหัว ขอบใจมาก
ฝากด้วยนะ
วันโยนดอกไม้โยนมาใกล้ๆพี่นะรู้ป่ะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ได้เดี๋ยวพี่เอาไปขายต่อ คนไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค่ทำนอง
และอีฝันน่ะ
คิดไม่อะไร อะไรใครเข้าฝันอะไรไม่มี ขออนุญาตเก็บพระเจ้าค่ะ25นี้ก็หม่อมเดี๋ยวก็หม่อมให้เป็นการส่วนตัวให้ก็หม่อมให้พระองค์100,000
ให้100,000เลย
เอาไปตั้งตัวกัน
ขอบใจมาก
แต่ก็หม่อมขออย่างเดียว
ขอเลย
ในห้องหอก็หม่อมขอจัดกลุ่มปิดได้ไหมพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมถล่มทลายแน่เลยพระองค์ท่าน ต่ำๆต้องมี 4-5 ล้านไหมค่ะ
อย่าเลย
ฮะ
อย่าเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนดูว่าไม่คุ้ม มันจบไว้
โอ้ย เฮ้ยก็ผมมียาดีเอาไหมล่ะ
ยาดีอ่ะ
เวลาก็หม่อมมีอะไรกับเมื่อก่อนมีแฟนมีกับแฟนนะเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ เราเอาตังค์มาซื้อ